มา โอเค ข้างหลังพร้อมไหมจ๊ะ โอเคนะ หนึ่งสองสาม อีกสักทีครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวให้นายกปรีดากับผู้ใหญ่มนทานะครับมาถ่ายรูปกับไรอันตรงนี้ด้วยเลยนะครับ
ได้เลยครับ
เรียนเชิญเลยครับ หันมาทางนี้เลย ขอเสียงปรบมือให้นายกปรีดากับผู้ใหญ่มนทาด้วยครับกระเถิบมาหน่อยครับเขาบอกว่าตากล้องบอกกระเถิบมาหน่อย กระเถิบมาหน่อยครับ
นายกจะได้หันหลังสักรูปหนึ่งนะฮะมา ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพครับ